สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายบอนสีนะคะ คลิปนี้คุณยายมีบอนสีมาแบ่งปันนะคะ ราคา เหมาเหมา แพ็คใส่ตะกร้า ส่งไปรษณีย์เอสนะคะ เจ็ดสิบบาททุกบ้านนะคะ รับกี่ต้นก็ราคา เจ็ดสิบบาทนะคะ แพ็คใส่ตะกร้าส่งไปรษณีย์เอสนะคะ คุณยายส่งวันเสาร์นะคะ มีแต่ระบบโอนอย่างเดียวนะคะ อันนี้คุณยายมาแบ่งปันเป็น ชุดไซส์แม่พันธุ์นะคะ อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า อยู่ในกระถางหกนะคะ นี่นะคะ วันนี้คุณยายมีสถานที่ แบ่งปันใหม่ มีสถานที่ถ่ายคลิปใหม่แล้วพอดีหลานไปโรงเรียนคุณยายก็เลยสามารถเอาน้องมาหน้าบ้าน เพราะหน้าบ้านมันจะกว้าง นี่ เอฟ ซี ลูกค้าคุณยายจะได้เห็นบอนสีชัดๆนะคะ คลิปนี้คุณยายจะมาแบ่งปันสอง สองคลิป คลิปไซส์ต้นแม่พันธุ์กับคลิปเป็นชุดนะคะ คลิปเมื่อวานคุณยาย เคลียร์โละทำคลิปใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปแบ่งปันคุณยายจะมาแบ่งราคาเบาๆนะคะ เดี๋ยวมาดูราคาต้น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แพ็คใส่ตะกร้าส่งไปรษณีย์เอสค่าส่งมาเหมาเจ็ดสิบ บาทนะคะ ไซส์กระถางหกนะคะ ต้นนี้ซับพุนผลด่างนะคะนี่ นี่นะคะ ซับพุนผลด่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ใบใหม่น้องมาก็ด่างแล้วนะคะนี่ หลอดใหม่น้องมาด่างเหลืองเลยนะคะนี่ ซับพุนผลต้นที่หนึ่ง ต้นที่สอง พรหมพิมานนะคะ กระถางนี้มีสองต้นนะคะ แต่ใบนี้น้องจะมีตำหนินิดหนึ่งนี่นะคะ พรหมพิมานอยู่ในไซส์กระถางหกนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ต้นที่สาม ศิลานักปราชญ์นะคะ แต่ใบนี้น้องจะเผือกนะคะ เดี๋ยวน้องจะทิ้งใบแล้วเนี่ย นี่นะคะ อยู่ในไซส์กระถางหก ต้นโตแล้วนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สาววาลินนะคะ นี่สวยมาก กระถางนี้มีสองต้นนะคะ นี่นะคะ น้องกัดสีชมพูสวยมาก สาววาลิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สากระถางที่ ห้า ลูกไม้แดงนะคะ นี่ ใบกลมนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เมื่อวานคุณยายทำคลิปแบ่งปันเป็นชุดเซ็ต แต่ไม่มีใครเอฟ คุณยายก็เลยเอามา แบ่งขายเป็น ต้น เผื่อบางท่านเขามีแล้วเขาก็ไม่เอฟ บางท่านอาจจะ มีต้นที่ยังไม่มีก็อยากเอฟ แต่พอคุณยายรวมเป็นชุดเซ็ตบางครั้งเขามีแล้วเขาก็ไม่เอา ไม่เอฟ คุณยายก็เลยเอามาแบ่งปันใหม่ ต้นนี้ ชมพูทวีปนะคะนี่ อยู่ในไซส์กระถางหกนะคะนี่หลอดใหม่น้องมาก็ป้ายชมพูมาแล้วนะคะนี่ ร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็เจ้าสาวนะคะ เจ้าสาวป้ายชมพูเลยนะคะนี่ นี่นะคะร้อยห้าสิบ แล้วก็ชมพูทวีปต้นที่สองนี่นะคะ ป้ายแบบนี้เลยนะคะ ร้อยห้าสิบบาท แล้วก็เจ้าสาวนี่นะคะ เอ้ยไม่ใช่ องค์หญิงทอฝัน นี่นะคะ องค์หญิงทอฝัน นี่นะคะ น้องกัดน้องป้ายมาแล้วนะคะ ร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ศิลาหุ้มทองแผงเหลืองนะคะนี่ สวยมากนี่นะคะร้อยห้าสิบบาท ตอนนี้อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า แล้วก็ อันนี้ไซส์กระถางหกนะคะ นารีบูรพา ป้ายชมพูสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ ใบใหม่น้องก็มาแล้วนะคะนี่ ต้นนี้สร้างหัวแล้วนะคะ หัวเท่าเหรียญบาทแล้วเนี่ย นารีบูรพาร้อยห้าสิบ แล้วก็ นางรากสดนะคะ ไซส์โตแล้วนะคะนี่ นี่นะคะ เอาไปก็ up size แปดไซส์สิบได้เลยน้องจะโตไวนะคะ ร้อยห้าสิบบาท ต่อไปมาดูต้นราคาสองร้อยบาทนะคะ นี่นะคะ สาวนครชัยศรีแยกหน่อ หลอดใหม่น้องมาก็ด่างเหลืองแล้วนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้สองร้อยบาท แล้วก็ศิลานักปราชญ์ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แต่ใบนี้น้องจะช้ำน้ำถ้าเดินทางน้องอาจจะทิ้งใบนะคะ ศิลานักปราชญ์สองร้อยบาท แล้วก็รักเอยนะคะ ไซส์กระถางหกนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สองร้อยบาท เดี๋ยวก็ บัวสวรรค์อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะคะ ใบไหนเนาะ ใบใหม่น้องมาน้องก็ป้ายแล้วนะคะ นี่สองร้อยบาท แล้วก็ วิจิตรจินดานะคะ นี่สวยมาก ไซส์กระถางหกนะคะ ไซส์ตั้งแม่แล้วนี่นะคะ ใบน้องป้ายสวยมากนะคะ สองร้อยบาท วิจิตรจินดา แล้วก็เทพไฟลุงหน้าสวยนะคะ อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า สองร้อยบาท แล้วก็นะ เอ้ย มณีล้อมเพชรแผงนะคะนี่ ใบใหม่น้องกลางมาด่างแล้วนะคะ สองร้อยบาท แล้วก็ต้นนี้ศิลาหุ้มทองหน้าสวยนะคะเนี่ย ป้ายฮาร์ปชมพูมาเลยนะคะ ใบใหม่ก็ส้มนี่นะคะ กระถางนี้ร้อยห้าสิบบาทนะคะศิลาหุ้มทอง แล้วมาดู ต้นนี้หนุมานประสานกาย หนุมานประสานกายนะคะ ไซส์กระถางหกนะคะ ไซส์ตั้งแม่แล้วนะคะ สองร้อยห้าสิบนะคะ เป็นเมื่อก่อนโอ้โหต้นขนาดนี้หลัก สองพันขึ้นน่ะ ตอนประมาณ หกเจ็ดเดือนที่คุณยายเลี้ยงใหม่ๆเนี่ย เอฟไม่ได้เลย แพงมากหนุมานประสานกาย ตอนนี้น้องราคาเบาหวิวมากเลยดู แต่น้องเป็นบอนที่สวยมาก แล้วต่อไป ต้นนี้นะคะ หลวงตาเมียง หลวงตาเมืองนะคะ นี่ด่างสวยๆเลย ป้ายแดง ป้ายชม ป้ายส้ม นี่นะคะ หลวงตาเมืองไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะนี่ อยู่ในไซส์กระถางหกต้นโตๆเลยนะคะ หลวงตาเมือง นี่นะคะ หลวงตาเมือง ต้นสวยๆต้นใหญ่ๆเลยนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ หลวงตาเมือง สวยมาก นี่นะคะ นี่ดู ดูใบน้องเนี่ย นี่นะคะ คุณยายเลี้ยงนอกตู้น้องจะแข็งแรง และต่อไป รักเอยนะคะ นี่ฟอร์มกออยู่ในไซส์กระถางหกนะคะ มีสองต้นนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้สามร้อยห้าสิบนะคะ ส่วนอื่นคุณยายเห็นเขาขายต้นเล็กกว่านี้ก็สามร้อย สามร้อยห้าสิบแล้วนะคะ ของคุณยายเป็นฟอร์มกอนะคะ คุณยายลดให้เหลือสามร้อยห้าสิบ จะมีใครช่วยเอฟคุณยายหรือเปล่าเนาะ แล้วก็มาดูมณีล้อมเพชรต้นนี้นะคะ นี่ ไซส์โตแล้วนะคะ ต้นนี้ก็สามร้อยห้าสิบนะคะ นี่ น้องด่างสวยมากเลยนะคะนี่ ใบโตนะคะ แล้วก็มาต้นนี้เนตรนารีนะคะ คุณยาน้ำฉีดน้องเนี่ย น้องจะสดชื่นนี่นะคะ เนตรนารีบอนเขียวเหลืองนะคะ บอนเขียวป้ายเหลือง ต้นนี้ห้าร้อยห้าสิบนะคะ ต้นนี้ยัง จำนวนยังมีน้อยอยู่ ยังไม่ค่อยเห็นมีใครเอามาแบ่งปันเลยนี่เนตรนารี แล้วก็มาต้นไซส์กระถางสิบเลยนะคะนี่โอ้ยหนักมาก คุณยายจะแพ็คส่งยังไงนี่ อันนี้คุณหญิงนะคะเนี่ย คุณหญิงไซส์แม่พันธุ์นะหัวน่าจะโตแล้วนะคะเนี่ย นี่นะคะ คุณหญิง ไซส์โตแล้วต้นนี้ ต้นนี้สองร้อยห้าสิบนะคะ คุณหญิง ใบโตมาก นี่นะคะ คุณหญิง แล้วต้นนี้ อะไร ราหูอมจันทร์นะคะเนี่ย น้องมีลูกแล้วหัวน้องน่าจะใหญ่แล้ว แต่ใบนี้น้องจะทิ้งใบละ คุณยายเด็ดออกไปเลย นี่นะคะ ราหูอมจันทร์ อยู่ในไซส์กระถางสิบ ต้นนี้ก็สองร้อยห้าสิบนะคะ ราหูอมจันทร์ สวยมากเนี่ย แล้วก็ต้นนี้ขวัญดาว ขวัญดาวนะคะ เหมือนพันดาว กระถางนี้สองร้อยนะคะ ดู ไซส์โตแล้วนะคะเนี่ย จะแพ็คยากมากเลยเนี่ย แล้วก็ต้นนี้ลูกไม้ชมพูสวยมากเลยนะคะเนี่ย ใบน้องจะพิ้วๆแบบเนี้ย นี่นะคะ ไซส์โตแล้ว ต้นนี้ก็สองร้อยนะคะ แล้วก็ลูกไม้ชมพูแบบนี้นะคะนี่ ใบน้องบางมาก นี่นะคะ ไซส์กระถางสิบ หรือกระถางแปดเนี่ย นี่นะคะ สองร้อยบาท แล้วใครสนใจต้นนี้ ต้นนี้เท้าหิรัญพนาสูร <laughs> แต่ดูน้องต้นโตมากเนี่ย ต้นใหญ่มากเลยดู อยู่ในไซส์กระถางสิบเนี่ย เท้าหิรัญพนาสูรเนี่ย ต้นโตมากเลย แต่เป็นบอนโบราณน้องสวยมาก เป็นบอนป้ายบอนกัด บอนป้ายที่สวย เท้าหิรัญพนาสูร ต้นนี้สามร้อยนะคะ เพราะว่าน้องสูงมาก มีหัวใหญ่แล้วแถมน้องจะต้องแพ็คยากมากด้วยนะคะนี่ คุณยายก็แบ่งไปอย่างนั้นแหละ คุณยายก็รู้ว่าไม่มีใครเอฟของคุณยายหรอก นี่นะคะ เท้าหิรัญพนาสูร นี่นะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจ โทรแอดไลน์ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ วันนี้คุณยายจัดสถานที่ใหม่ เลยทำให้น้องเป็นระเบียบเรียบร้อย เพราะหลังบ้านมันจะแคบ มันมีแต่ต้นบอนสี คุณยายเวลาถ่ายทำคลิปมันก็จะแคบ วันนี้คุณยายก็เลยเอามาหน้าบ้าน หน้าบ้านจะกว้างนี่นะคะ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ของคุณยายจะได้เห็นน้องชัดๆนะคะ สนใจชอบต้นไหนโทรแอดไลน์หาคุณยายนะคะ แพ็คใส่ตะกร้าส่งไปรษณีย์เอสนะคะ ส่งวันเสาร์มีแต่ระบบโอนนะคะ คลิปนี้คุณยายก็ขอจบไปก่อน มีความสุขสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ สวัสดีค่ะ